รถเข้าใหม่มารีวิวให้ชมกันนะครับ กระบะตอนเดียวนะครับ กระบะตอนเดียวบรรทุกนะครับ ตัวนี้เลยครับ d-max 3000 นะครับ ปี 2018 นะครับ นี่สวยๆ พร้อมใช้งานเลยนะครับ ได้เพลาลอยได้ครับเพลาลอยกระทะผ่ายางบรรทุก เสริมแหนบเรียบร้อยแล้วนะครับ พร้อมบรรทุกเลยนะครับ ตัวรถเปล่าๆนะครับ ก็ไปหาข้อหาตู้ทึบใส่กันเลยนะครับ สามารถใช้งานได้เลยครับ ออกรถวันนี้นะครับฟรีดาวไปเลยนะครับฟรีดาวครับค่างวดส่ง 6,000 กว่าบาทเท่านั้นนะครับ ลูกค้าเครดิตดีส่งอยู่ที่ 6,000 กว่าบาทเท่านั้นนะครับคันนี้นะครับ ฟรีดาวนะครับ ย้ำฟรีดาว สวยๆนะภายในสวยๆนะครับ เครื่อง 3,500 เกียร์นะครับ 3,500 เกียร์เนี่ยไฟฟ้าหมดเลยครับ กระจกประตูไฟฟ้าหมดนะครับ ไฟฟ้ารอบคันสวยๆ รถเดิมๆนะครับ รถไม่ได้แต่งเครื่องมานะครับ รถเดิมๆ ห้องเครื่องสวยๆนะครับ นี่ครับให้ดูห้องเครื่อง เครื่อง 3,000 ดีเซล common rail นะครับ สวยๆ อันนี้ฝาครอบไม่มีนะครับ เพราะว่าติดตั้งไม่ได้ เพราะว่ามีตัวนี้เป็นถังลมนะครับ เป็นถังลมเสริมนะครับ ที่มีเพิ่มเติมเข้ามาส่วนอย่างอื่นเดิมหมดเลยนะครับ เครื่อง 3,000 เดิมๆนะครับ เหมาะใช้งานครับ ใครหารถไว้ใช้งาน ไว้ประกอบอาชีพนะครับ ไว้รับจ้างคันนี้เลยครับ d-max 3,000 นะครับ เข้ามาดูรถกันก่อนนะครับ สวยๆฟรีดาวไปเลยครับ ออกรถวันนี้ส่งอยู่ที่ 6,000 กว่าบาทเท่านั้นนะครับ ฟรีดาวจัดเต็มนะครับ ไฟฟ้ารอบคันนะครับ 3,500 เกียร์นะครับ ที่เต็นท์รถมาแดงนะครับ เข้ามาดูรถกันก่อนนะครับ เพลาลอยเสริมแหนบเรียบร้อยแล้วนะครับ ราคาอยู่ที่ 49,000 บาทเท่านั้นนะครับคันนี้ราคาอยู่ที่ 49,000 บาทนะครับ ลูกค้าเครดิตดีนะครับ ส่ง 6,000 กว่าบาทเท่านั้นนะครับ รถของเรานะครับ รับประกันหลังการขายให้ทุกคันนะครับ รับประกันตัวถังนะครับ ไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำนะครับ รับประกัน1,000,000%เลยนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับเจ้า d-max 3,000 ปี 2018 คันนี้นะครับ มาดูคันนี้กันก่อนเลย ตัวตึงเลยครับ ตัวตึงซุปเปอร์คาร์ 1.9 นะครับ D-Max X Series นะครับ ตัวนี้เป็นตัว 1.9 ปี 2017 นะครับ ออกรถวันนี้ฟรีดาวน์ไปเลยครับ ฟรีดาวน์จัดเต็มนะครับ นี่รอชุดแต่งรอบคันเลยนะครับ สเกิร์ต รอบคันสวยๆนะครับล้อแม็ก1ชุดนะครับแม็กเวล1ชุด สวยน่าใช้ด้วยครับ ปี 2017 คันนี้นะครับลูกค้าเครดิตดีนะครับ อยู่ส่งอยู่ประมาณ 9,000 เท่านั้นเองนะครับ รถปี 2017 ครับฟรีดาวน์นะครับฟรีดาวน์ส่งอยู่ 9,000 เท่านั้นครับออกรถไม่ต้องใช้เงินเลยสักบาทนะครับ 1.9 X Series นะครับ นี่ เข้ามาดูรถตัวจริงได้เลยนะครับที่ร้าน หรือจะให้ส่งรูปทาง inbox ก็ได้นะครับ สวยๆนะครับออกรถวันนี้ ฟรีดาวน์ไปเลยนะครับฟรีดาวน์ส่ง 9,000 เท่านั้นนะครับ ลูกค้าเครดิตดีนะครับไม่มีเครดิตก็สามารถออกรถได้นะครับ ไม่มีเครดิตก็ออกรถได้นะครับ Isuzu D-Max 1.9 คันนี้นะครับ ซุปเปอร์คาร์ 1.9 นะครับฉายาเขานะ ภายในสวยๆเลยนะครับรถปี 2017 นะครับ ตัวนี้เป็นตัว 1.96 เกียร์นะครับ 1.96 เกียร์ นี่สวยๆฮะ ออกรถได้ทุกอาชีพนะครับออกรถได้ทุกอาชีพเข้ามาปรึกษากันก่อนครับเข้ามาคุยกันก่อน ว่าอาชีพนี้อาชีพอันนี้ออกได้หรือเปล่าเข้ามาดูรถแล้วก็ปรึกษาคุยกันก่อนได้นะครับ ปี 2017 นะครับ ตัวตึงเลยครับเบาะนี้สวยมากนะครับ X Series นะครับ ราคาหน้าร้านขายอยู่ที่ 549,000 บาทเท่านั้นนะครับ 549,000 บาทนะครับ ส่งอยู่ที่ 9,000 นะครับลูกค้าเครดิตดีส่ง 9,000 เอาไปเลยครับสวยๆ